หลงขึ้น M แปดเอ็ด อีกแล้วเหรอ แล้วเมื่อไหร่จะถึงโครงการเนี่ย
มานี่เดี๋ยวจะพาไปดูไปบ้านหรู เอส ซี ยังไงให้ไม่หลง เราจะเริ่มวิ่งจากเส้นรัตนาธิเบศร์ก่อนนะ ขับมาสักแป๊บตามทางไปจนวนขึ้นสะพาน พอสุดสะพานแล้ว สังเกตป้ายทางคู่ขนาน แล้วให้เบี่ยงขวา เข้าเส้นในได้เลย ให้วิ่งซ้ายไว้ แล้วเบี่ยงตามป้าย เอส ซี Asset ไปได้เลย แล้วให้วิ่งซ้ายไปจนถึงโฮมโปร แล้วให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยวัดลาดประดุก ข้างๆโฮมโปรได้เลย ตรงมาอีก หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร ก็จะเจอ Jazz Green Village ให้คุณขับไปอีก หนึ่ง กิโลเมตร จะเจอ The One Park แล้วที่ติดกันคือโครงการบ้านจาก เอส ซี Asset นั่นเองครับ ให้ตรงมาอีก สามร้อย เมตร แล้วกลับรถทางด้านขวาเพื่อกลับไปทางโครงการครับ แล้วให้ตรงตามโค้งมาเรื่อยๆ ก็จะเจอกับโครงการ Bangkok Boulevard Westgate Station บ้านเดี่ยวสุดหรู ดีไซน์นอร์ดิก มาพร้อมกับสวนธรรมชาติสีเขียว และคลับเฮาส์ขนาดใหญ่ และยังมีอีก สอง โครงการนะ ให้กลับรถออกมาที่หน้าปากซอยวัดลาดประดุกอีกครั้ง สังเกตด้านซ้ายไว้จะเจอกับป้าย main gate ของทั้งสองโครงการ โครงการแรก Bangkok Boulevard Signature บ้านหรูสไตล์ Modern Colonnade มาพร้อมกับพื้นที่มากกว่า หนึ่งร้อย ตารางวา ต่อมา Bangkok Boulevard Westgate บ้านเดี่ยวสุด luxury สไตล์เมืองตากอากาศของยุโรป มาพร้อมกับบรรยากาศแบบชายฝั่งเมดิเตอร์เรเนียน เดินทางง่าย เชื่อมต่อถนนใหญ่ใกล้เวสเกต ต้องโครงการบ้านหรูจาก เอส ซี Asset รายละเอียดเพิ่มเติม โทร หนึ่งเจ็ดสี่เก้า